ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ทุกๆคนนะลูกนะ ให้นั่งขัดสมาธิ โดยเอาขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรดนิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตาของเราเบาๆ ค่อนลูก พอสบายสบาย คล้ายๆกับตอนที่ เราใกล้จะหลับ อย่าไปบีบเปลือกตา อย่ากดลูกในตานะจ๊ะ แล้วก็ทำใจของเราให้เบิกบาน ให้แช่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ไม่ว่าจะเป็น เรื่องอะไรก็ตาม ให้ปลดให้ปล่อยให้วาง ทำใจให้ว่างๆ คราวนี้เราก็มาสมมติว่า ภายใน ร่างกายของเรานะ ปราศจากอวัยวะ ไม่มีปอดตับม้ามไตหัวใจเป็นต้น สมมติให้เป็นที่โล่งๆว่างๆเป็นปล่องเป็นช่อง เป็นโพรง กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ ให้เป็นปล่องเป็นช่องเป็นโพรงนะจ๊ะ กลวงภายใน คล้ายๆท่อแก้ว ท่อเพชรใสๆ คราวนี้ เราก็มานึก ทบทวน หลักวิชา ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่ ของเรา ท่านได้อบรมสั่งสอนมา ซึ่งสรุปได้ว่า หยุด เป็นตัวสำเร็จ หยุดเป็นตัวสำเร็จนะจ๊ะ คือ ใจที่แวบไปแวบมา คิดไปใน เรื่องราวต่างๆ เรานำกลับเอามาหยุดนิ่งๆในศูนย์กลางกายฐานที่7ซึ่งอยู่ตรงกลางท้อง เหนือสะดือขึ้นมา2 นิ้วมือ จะเห็นได้ชัดต่อเมื่อใจหยุดได้สนิท นั่นนะท่านให้เอาใจมาหยุดนิ่งๆ อยู่ที่ตรงนี้เนี่ย จะนึกเป็นภาพก็ได้ หรือจะไม่นึกก็ไม่เป็นไร ภาพที่นึก เพื่อเป็นที่ยึด ที่เกาะของใจเราเน่ะ จะเป็นดวงแก้วองค์พระ ใสๆ หรือว่าเป็นสิ่งที่เราคุ้นเคย จะเป็นเพชรนิลจินดาผลหมากรากไม้ หรืออะไรก็แล้วแต่ ที่เราคุ้นเคย จะต้องเป็นวัตถุที่ นำมาซึ่งความบริสุทธิ์ ของกาย วาจาใจ ทำให้ใจเราสูงส่ง ไม่กำหนัดยินดีในกาม ในความพยาบาท หรือว่าความ เบียดเบียนนะจ๊ะ นึก อย่างสบาย ที่ศูนย์กลางกายฐานที่7ประคองใจของเราโดยบริกรรมภาวนา สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไปเลย คือให้นิมิตนี้เนะเป็นเหมือนกับหลัก ของใจ ที่ผูกใจ ซึ่งซัดสาย ไปในเรื่องราวต่างๆให้มันหยุดให้มันนิ่งๆถ้าเราไม่เผลอจากบริกรรมทั้งสองเนี่ย ใจก็จะหยุดนิ่งได้ใจเรานี่มันเหมือนม้าพยศนะจ๊ะ ม้าพยศ ไม่ค่อยจะอยู่ในอำนาจของเรานะ มันก็จะแทกแทกไถๆ ไปตามอารมณ์ของมัน ใจก็เหมือนกันเราอยากจะให้มันนิ่งๆ แต่มันก็จะคิด เรื่องโน้นเรื่องนี้ เรื่องคนมั่งสัตว์มั่งสิ่งของ ธุรกิจการงานบ้านช่อง สิ่งที่ผ่านมาแล้วในอดีตบ้าง สิ่งที่ยังมาไม่ถึงในอนาคตบ้าง เหมือนม้าพยศ เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้อง จับมาผูกเอาไว้กับหลัก เหมือนเราจับมาเนี่ย เอาเชือกคล้องคอม้า แล้วก็ผูกเอาไว้กับหลัก ใหม่ๆมันก็ดิ้นรน อยากจะให้มันหลุดจากหลัก วิ่งไปทางเหนือมั่งใต้มั่ง ตะวันออกตะวันตก ไปจนสุดสายเชือก แต่มันก็ไม่หลุดจากหลัก วิ่งไปวิ่งมาในสุดมันก็หมดแรง หมดพยศ ก็จะหมอบอยู่นะ ไม่ไปไหนแล้ว การนึกถึงนิมิตดวงใสๆหรือองค์พระ หรือ วัสดุอะไรที่เราคุ้นเคยก็ตาม นั่นก็คือหลักของใจ คำภาวนานะเหมือนเชือก ที่จะประคองใจเอาไว้ ให้มาอยู่กับหลัก ใหม่ๆมันก็แวบไปคิดเรื่องนู้นเรื่องนี้ แล้วก็นึกถึงดวงใสๆนึกถึงองค์พระใสๆ หรือนึกถึงอะไรก็ได้ที่ใสๆแล้วก็ภาวนา สัมมาอรหัง สัมมาอรหังเรื่อยไป ไม่ให้เผลอทีเดียวนะ ภาวนานิ่งสัมมาอรหัง กี่สิบกี่ร้อยกี่พัน กี่หมื่นกี่แสนครั้งก็ได้ มันก็จะมีสักครั้งหนึ่งนะที่ใจมันหยุดนิ่ง เวลาใจหยุดนิ่งมันจะทิ้งคำภาวนาไป มีอาการคล้ายๆกับว่า เราน่ะลืมคำภาวนาไป แต่ใจไม่ฟุ้ง หรือเกิดความรู้สึกว่าอยากอยู่เฉยๆ ไม่อยากจะภาวนาสัมมาอรหังต่อไป ถ้าเป็นอย่างนี้นะ แสดงว่าใจหยุดแล้ว เราก็ไม่ต้องย้อน กลับมาภาวนา สัมมาอรหังใหม่ ใจมันยอมแล้วนะ มันหยุดแล้ว หมดพยศแล้ว ก็จะตรึกอยู่กับดวงใสๆหรือพระแก้วใสๆหรือภาพ คุณยายหลวงปู่ของเรา หรือถ้าเรานึกถึงเพชรนิลจินดา ภาพเพชรนิลจินดาก็จะมาปรากฏเกิดขึ้น หรืออะไรที่นอกเหนือจากนี้เนี่ย คือมันจะนิ่ง นั่นแหละมันหมดพยศแล้ว สิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปก็คือ หยุดกันนิ่ง หยุดนิ่งเฉย อย่างนั้นละมีสติ กับสบายให้มันสม่ำเสมอ มีสติสบายสม่ำเสมอ สติสบาย สม่ำเสมอ ไปช้ามันก็จะถูกส่วนไปเอง การถูกส่วนเนี่ยเราจะไปบังคับให้มันถูกส่วน ไม่ได้ มันจะเป็นของมันไปเองเนี่ย เมื่อเรามีสติ มีความสบาย และก็สม่ำเสมอ แล้วมันจะถูกส่วนของมันไปเอง พอถูกส่วนมันก็จะ หล่นวูบไปเลยเหมือนตกจากที่สูงนะวูบไป ไปฐานที่หก แล้วมันก็จะโยกเอาดวงธรรม ที่ทำให้เป็นกายมนุษย์ หยาบ ใสบริสุทธิ์ โตแต่กับฟองไข่แดงของไก่ขึ้นมาเอง หลังจากนี้ก็ง่ายละไม่ยากละ มันยากหยุดแรกที่ใจยังพยศอยู่ แม้ เราจะไม่นึกภาพนิมิต อยากจะวางใจให้หยุดนิ่งเฉยๆก็ได้ จะภาวนาสัมมาอรหังด้วยก็ได้ไม่ภาวนาก็ไม่เป็นไร แล้วก็วางใจนิ่งๆให้มีสติ สบาย สบายนะจ๊ะ สม่ำเสมอ สติสบายสม่ำเสมอ เดี๋ยวใจมันก็จะค่อยๆโล่ง ค่อยๆว่าง ค่อยๆโล่งค่อยๆว่าง ไปทีละน้อยละน้อย จนกระทั่งมันจะนิ่ง พอนิ่งไปเอง พอนิ่งแล้วมันก็ จะค่อยๆใสขึ้น ความใสในกลางความมืด เหมือนดาวประกายพรึก ในคืนเดือนมืด ที่เจิดจ้า และหลังจากนั้นมันก็จะ ละเอียดลงไปเรื่อยๆลงลึกไปเรื่อยๆ ต้องอาศัยค่อยๆสั่งสมบ่อยๆนะลูกนะ เราจะ ทำแบบทางโลก ไม่ได้จะใจร้อนใจเร็วนะไม่ได้หรอก ต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป ฝึกฝนไปสั่งสม สะสมความละเอียดไปเรื่อยๆแล้วก็หมั่นสังเกต ว่าวันนี้เราทำได้ดีเพราะอะไร ค่อยๆนึกทบทวน ว่าเราค่อยๆวางใจอย่างนี้ เบาๆอย่างนี้ นิ่งๆนุ่มๆละมุนละไมอย่างนี้ พอจำได้แล้วคราวนี้เราก็ ทำอย่างนั้นแหละอย่างที่ได้ผลนะ เดี๋ยวมันก็จะละเอียดลงไป สมมุติว่าวันนี้เราได้แค่1 นาที ก็ให้ดีใจเอาไว้เถิด เราสมหวังแล้ว หยุดนิ่งได้แล้ว1 นาที หรือหยุดนิ่งยังไม่สมบูรณ์ก็ไม่เป็นไรแค่ ตัวโล่งๆว่างๆ โปร่งเบาสบาย ก็ถือว่าเราสมหวังแล้วนะลูกนะ บางคนเกิดมาในโลกนี้เนี่ยอายุตั้ง100 ปี ยังไม่รู้จักเลยเนี่ย ว่าโล่งใจเป็นยังไง โปร่งใจเป็นอย่างไร ใจใสใสใจหยุดใจนิ่งใจใส เป็นอย่างไรเนี่ยยังไม่รู้จักเลย เพราะฉะนั้นเราได้แค่1 หรือ 2 นาทีเนี่ย ดีใจเถิด แล้วต่อไปมันก็จะเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆจำวิธีการที่จะไปถึงณจุดตรงนี้เนี่ย ให้ได้ แล้วก็หมั่นไปถึงตรงนี้บ่อยๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า เมื่อเราตอกตะปูได้ย้ำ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  เดี๋ยวมันก็จะ ตอกตะปูจนมิดจนได้แหละ ใจก็เช่นเดียวกัน มันตรึกมันหยุดมันนิ่ง ค่อยๆประคองไปเรื่อยๆเดี๋ยวจากฟุ้งมากก็จะฟุ้งน้อย จากฟุ้งน้อยก็จะไม่ฟุ้ง จากไม่ฟุ้งก็จะโล่งๆโปร่งเบา สบาย ใจเบิกบาน แล้วเดี๋ยวแสงสว่างก็จะ ค่อยๆเกิดขึ้น เป็นแสงแก้ว ที่เนียนตาละมุนใจ แล้วมันก็จะละเอียดลงไปจนกระทั่งค่อยๆเจิดจ้าขึ้น นานขึ้น มีความสุขไปทุกขั้นตอนเลย แล้วเดี๋ยวดวงใสๆก็จะปรากฏเกิดขึ้นเองเพราะมีอยู่แล้วนะดวงนะ ดวงธรรมมีอยู่แล้วนะลูกนะ เดี๋ยวพอถูกส่วนก็มาเองดวงใส เอาใหม่ๆก็ ยังไม่ค่อยชัด แล้วก็หมั่นฝึกฝนไป ฝึกทำกันไปทั้งวัน ควบคู่การทำมาหากินหรือภารกิจ ที่เรามีอยู่ในชีวิตประจำวัน แล้วก็ พยายามตรวจตราให้กายวาจาใจเราสะอาด ให้มันบริสุทธิ์เท่าที่เราจะทำได้ ดวงธรรมนั้นก็จะค่อยๆชัดขึ้นชัดขึ้น กระทั่งสุขใส สว่าง นี่ที่พระเดชพระคุณหลวงปู่วัดปากน้ำที่ท่านบอกว่า หยุดประเดี๋ยวเดียวนะ ได้บุญมากกว่าสร้างวัดซะอีก สร้างโบสถ์ วิหารศาลาการประเรียนสร้างวัดวาอาราม เพราะสร้างอย่างนั้นยังเป็นแค่กามาวจร บางทียังไม่มีความปลื้ม ยังไม่มีความสุขเท่ากับหยุดกันนิ่งเลย แต่เราหยุดประเดี๋ยวเดียวเราปลื้ม มีปิติ มีความสุขแผ่ซ่านไปทุกอนูเนื้อเลย ทุกขุมทุกขนไปหมด มีความเบิกบานแช่มชื่น ใจใส ในความบริสุทธิ์ของใจก็เกิดขึ้น เพราะนั้นตรงนี้ได้อานิสงส์มากกว่า ไปเกิดในภพภูมิก็ประณีตกว่า ละเอียดกว่า สิ่งเหล่านี้เนี่ยลูกทุกคนทำได้ บารมีก็ มีมากพอ เหลืออย่างเดียวคือความเพียร กับทำให้มันถูก หลักวิชาเท่านั้นแหละ เดี๋ยวก็สมหวัง ส่วนใครที่ทำได้แล้วเห็นดวงเห็นกายเห็นองค์พระ ก็แตะใจเบาๆนะลูกนะ แตะไปเรื่อยๆใช้ระบบสัมผัสแตะดวงใสๆแตะกายภายในใสๆแตะองค์พระใสๆเดี๋ยวท่านก็จะดูดวูบเข้าไปข้างใน องค์พระในองค์พระก็ผุดผ่านขึ้นมา มากมายก่ายกองทีเดียว สุขก็ยิ่งเพิ่มขึ้น สุขสดชื่นเบิกบานก็เพิ่มพูนขึ้น จากองค์หนึ่งไปสู่อีกองค์หนึ่งก็เพิ่มขึ้นไป เรื่อยๆไปเลย ทำให้ได้นะลูกนะ คืนนี้ก็เช่นเคย ใครเหนื่อยใครเพลีย ใครง่วง ใครตึง ใครเครียด ปล่อยให้มันหลับไปเลยในกลางกาย ใครเมื่อยก็ขยับเบาๆใครฟุ้ง ก็ลืมตา ถ้าฟุ้งหยาบก็ลืมตานะจ๊ะ คือฟุ้งที่ควบคุมไม่ได้นะลืมตา แต่ถ้าฟุ้งที่ควบคุมได้นะ เราทำเฉยๆไม่ต้องลืมตาทำเฉยๆไม่รู้ไม่ชี้เหมือนแขกมาเยือนบ้าน พอเราไม่ต้อนรับก็เก้อเขินกลับไป ความฟุ้งที่รู้ตัวและคุมได้นะ ไม่ต้องลืมตา ทำหยุดทำนิ่งเฉยๆเดี๋ยวฟุ้งนั้นก็จะหายไป แต่ถ้าฟุ้งหยาบ ควบคุมไม่ได้สู้ไม่ไหวต้องลืมตา มาดูดวงแก้วดูองค์พระดูคุณยายดูหลวงปู่ของเราเป็นต้น ให้ใจใสๆพอใจสบายดีแล้วเราก็หลับตา ค่อยๆหลับตาเบาๆ ต้องฝึกซ้อมกันอย่างนี้นะลูกนะ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัย ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างทำกันไปเงียบๆนะจ๊ะ